ปักใต้บ้านเฮา
บ้านเรา
โอ้โห
โอ้โหปักใต้บ้านเรามึงเดี๋ยว
ปักใต้บ้านเรา โอ้โห
มึงจะไปไหนนี่ฮะ
<laughs> ไม่รู้ก็นั่งอย่างนี้ครับปักใต้เลย
โอ้ สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะแม่แซมไซคุณนะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า เปิดหัวมากกับผมพี่สาระเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
จะเคาะให้ยังเนี่ยนี่เอากระทะอยู่ใช้กระทะ เดี๋ยวมื้อนี้นำเสนอเมนู นี่พี่น้อง แมงแคง
แมงแคงจิก
เดี๋ยวสิปนมื้อนี้เดี๋ยวสิปนปนแมงแคงของมักของมักน้องโอ นี่ของมักน้องโอเลยอีหลีพี่น้องโออีหลี
มักแดกไม่เป็น
ว่าอันนี้มันโตมันโตใหญ่ไหมสุด
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริง
อันนี้เขาแมงแคงแก่
อันนี้แมงแคงอันนี้แก่
อ้าจะลาเปล่า
<laughs> คั่วพริกก่อนใช่ไหม
เออเทลงไปเลยตีล่ะ
อันนี้ใช่ไหม
เอาลงไปหมดเลยแม่นลงไปหมดเลย
ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างนะ
ลงไปเลย เออหันละ
อุ้ยหอมแดงอร่อย
ว้ายกินหอมแดงแล้วสินะ
หอมแดงอร่อย
เออ โอ้ย เออโอ้ พี่น้อง
อุ้ยหอมอ่ะพริกกระเทียม
หอมปะ น้อง
จ๋า
ลองกำเบิ่งจักโตดู
ทำไมอ่ะ
ลองเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดพอกำลงไปแล้วมีความรู้สึกเป็นแนวใด
พี่บาดแน่เลย
บ่บาดดอก เอา อุ้ยโอ้มีความสามารถบ่เอาให้มันบดบดบดมันแตกๆได้บ่
มือเดียวเหรอ
เออ
ใช้มือเดียวใช่ไหม
เออลองลองได้บ่ ดีๆนะ
เจ็บ
เจ็บ
ตัวมันแข็ง
โอ้
เนี่ยแตกละ
แตกได้บ่
แตกละ
ลองลองขะแบดู ลองดมดูกินอะไร
กลิ่นนี้แรงอยู่ไม่ได้ กลิ่นอะไรวะกลิ่นเหมือนปลาร้าเหรอ
เอาบ่
กลิ่นเหมือนอะไรอะปลาร้าเหรอ
ครับ
เหม็นๆอะ
มันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของละมั้งมันสิเหม็นนั่นน่ะของมันหั่นน่ะ
กลิ่นเหมือนปลาร้าเหม็นๆอะ
บ่ มันสิฉุนแม่งอันนี้มันสิฉุน
เฮียเอาง่ายๆจมูกไม่ค่อยดีอะ <laughs> ได้กลิ่นแต่กลิ่นพริกเนี่ย
ให้ให้ลองดมดู
จมูกผมไม่ค่อยดี
อือหือกินกินแห้งอยู่วะ
ได้แค่กลิ่นพริกกลิ่นกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง
กินกินแห้งอยู่ กินมันฉุนฉุน มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมันมันจะตุตุ อันที่ให้บีบ
เออเออ
ไอ้แตกใส่มือปุ๊บเนี่ย
อืม
มันสิฮ้อนเลยโอ้
จริงเหรอ
เออมันสิฮ้อนแบบ อีหลีมันคือ คือเงียวมันอะเงียวมันอะ
อ๋อ
มันสิเสีย
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs> มึงต้องกำก่อนมึงต้องกำ
ก็กำอยู่นี่ไง
เออมึงต้องกำมือมึงอ่ะมึงต้องมากำแขนกู
กำอยู่นี่ไง
เออกำนะฮะแหละเออเดี๋ยวมันอีกจักหน่อยมันสิออกฤทธิ์ มันสิค่อยๆฮ้อน
โอ้ย
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ย
ดีๆเด้อเด็กกระทะมันสินี่เด้
โอ้ย
เป็นอีหยังโอ้ย
<laughs>
ข้านี่เว้ย อัน
มันคิดมันคิดเองหรือเปล่ามันไม่เห็นเป็นไรเลย
บ่บ่อันนี้คันมันเหี่ยวคันมันเหี่ยวใส่มันสิแสบเด้
อ๋อหมายถึงมันไม่ได้เยี่ยว
คันมันเหี่ยวใส่คันมันเหี่ยวใส่อ่ะคันเฮาไปจับมันแล้วมันสิเหี่ยวมันสิตกใจมันสิเหี่ยว
อ๋อถ้าเกิดเป็นตัวเป็นๆมันไม่ได้เนาะ
เออแม่นแต่ว่าคันอันนี้มันมันมันตายแล้วเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าแต่โอมีความรู้สึกเป็นแนวใด
ไม่นะมีแค่ไอ้แหลมๆมันแทงแล้วมันคันๆอ่ะ
อ๋อ แต่แล้วเปลือกมันทางนั้น
เออเปลือกเปลือกมัน
อ่า
แทงแล้วมันคันอ่ะ
อืม
อืม ไปล้างก่อนเดี๋ยวทำอะไรไม่สะดวก
อ๋อโอเคครับพี่น้องไป
เหนียวน้ำมา มันมันหามันหาได้ตามภาคอีสานนั่นเหรอ
ขัวพริก แมนแมนปีนึงไม่ใช่ได้กินจะกินเทื่อนึง แขนหายไปไหนไอ้ด้วน
ให้กำอ่ะ
ให้กรรม
เนี่ย
เว้นกรรมเลยปะนี่
เป็นแค่เนี้ยเหลือเหลือแค่เนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย หัวหน้าเสือ
เหลือแค่เนี้ย
แต่ไปหาไปหาจิตแพทย์นะ
<laughs> จะ
หาจิตแพทย์
มันหากินตามได้ภาคอะไรแมงแคงอ่ะ
ที่แน่ๆแหละอีสานแต่ว่าภาคกลางโมหูนะอันนี้
อีสาน
เออ
ตามทุ่งนาเหรอ
บอมันอยู่ในต้นไม้
โอ้
มันอยู่ในต้นไม้อยู่น้ำใบ
เปลือกไม้เหรอ
อยู่น้ำใบไม้มันจะเกาะเกาะตามกิ่งใบไม้
อยู่ไปในใบไม้เหรอ
เออ ขั้นแต่ก่อน ขั้นจำบ่ผิดนะ อืม อืม
เออ
พออาทิตย์มา
มันอยู่ในไหนนะ
เอามาใส่น่ะ ไอ้มันที่อยู่ตามใบใบไม้ขั้นจำบ่ผิดนะแต่ก่อนมันจะเป็นต้นอย่างวะ ต้นตะข้อบ่วะ อ๋อเท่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 ดี
อันนี้เหมือนอาหารเม็กซิกันเลยนะ
เออ
ผมดูพวกเม็กซิกันอ่ะมันจะคั่วพริกคั่วอะไรอย่างงี้ก่อนอ่ะแล้วมันเอาไปปั่น
อ่า เออ
มันเป็นน้ำจิ้มของเขามันใส่ทุก ทุกชนิดเลยอ่ะ ไม่ใช่ทุกชนิดทุกอาหาร
เออล่างล่างคุณแล้วก็สาดไปทั้งคุณ สาดคุณนะอย่าทำมาสักสีนะน้องมึงหันไปทางคุณนะน้อง
ก็ใจเย็นๆสิเออ โอ๊ย <laughs> อย่าโดนตีนตัวเอง
เอาแม่งแข้งลงมาดิเอา
ทำอะไร
เอาลงไปขัว
เคคั่ว
คันจำบุพิษอ่ะ มันจะอยู่ในต้นอัน
ตะเคาะ
ต้นตะข้อเออต้นตะข้อ
อ่าอ่า อืม
แต่ว่า นี่บ่แน่ใจว่ะเพราะว่าเพราะว่าว่า มันมันบ่ได้อยู่บ้านมันเลยบ่ได้เห็น นี่หยัง
แต่ถือว่าหน้าตาไม่ได้น่าเกลียดมากนะ
มันคล้ายๆนี่บ่คล้ายๆแมงดาบ่
มันดูแบบแล้วไม่ได้สะอิดสะเอียนขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ถ้าไอตัวนั้นอ่ะไม่ชอบเลยแมงระงำอ่ะ
อ๋อ
ไออย่างเงี้ยยังพอดูได้
เออเออ
ไอแมงที่เป็นเปลือกหุ้มอ่ะ ไม่เห็นพวกเครื่องในมันเยอะอ่ะ
อืมอืม อืม
ยังดูดี
กินมาแล้วโอ้ กินกินนี่กินแมงแข้งมาอืมอืม
กลิ่นอะไร หอมหรืออะไร มันหอมหรืออะไรผมไม่ค่อยได้กลิ่นจมูกไม่ค่อยดี
อ๋อ
มันหอมเหรอ
หอมหอม
หน้าตาจะให้ได้นะ คั่วเร็วๆ
เอ้ย เร็ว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 
ไอ้คนเร็วมาคั่ว
เออ
<laughs>
โอ้ยลืมมันนั่นวะ
ขาดอะไรครับ
ตากล้อง ลืมมีดวะ
เอามาทำอะไร
เอามาหั่นฝานบักนาวเด้ อุ้ย
เดี๋ยวขับรถไปเอาให้
ไป
อ่ะพี่ตำไปด้วยคั่วไปด้วยไป
นี่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะจะเดินไม่เป็นแล้วใช่ไหม
มันจะได้ไวๆไง
อ๋อโอเคครับ
พี่ตำตำไปด้วยคั่วไปด้วยสองอย่างพร้อมกัน มีดใช่ไหม
มีดมีดมีดเอามีดคมๆเด้อ มีดวัดเบาเด้มีดวัดอ่ะ อุ้ยแต่อันนี้คือเยี่ยวเนาะคือโต โตแกมันเลยดินี่
ใช่
อุ้ยรสชาติจะเป็นอะไรเนาะเนาะ ส่วนมากมันจะเป็นโตอ่อนมันเป็นบ่อตุนน่ะอันนี้มันแม่ง
เขา
อันนี้แม่งแม่งแข้งคอบ่นี่
ใช่แมงแคงคอเขาบอกรสชาติมันจะเผ็ดๆหน่อย
อืม เพราะว่าเพราะว่าขั้นอีกขั้นโต โตอ่อนๆมันมันสิ สิออกเป็นสีสีอยู่แม่นบ่ อันนี้แสดงว่าโตเมียมันดิเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันสิออกเผ็ดๆแน่
อืม
บัดนี้ ใส่บักพริกลงไปโอ้สิบ่แสบท้องบ่น้องทีนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย
คั่วเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอา อ่ะ
อุ้ย ละเอียดเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือเครื่องแกงมันใช่ไหม
เป็นพริกป่น
เครื่องแกงมันใช่ไหม
อืม
เนี่ยเหมือน อเมริกาใต้จริงนะผมเคยดู ทำอะไรอ่ะ
ไม่ขึ้นจัง
อ๋อมันกินได้เลยเหรอ
ก็ บ่ปานใดวะมันคือบ่คือโตอ่อนมันวะคือโตแก่มันมีแต่เพราะว่ามันสิเออมันจะมีแต่ปีกเปลือกมันแข็ง
แข็งๆเหรอ กรอบกรอบ
อืม
เมนูเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ยป่นเนี่ยใช่ไหม
อืม
ชาวอีสานชอบมักมักเลยใช่ไหม
แม่น
อืม
โอ้โอ้ต้องตำให้ละเอียดดิเด้อ
ตามอีกใช่ไหม
นี่แม่แข้งนี่ไหม
อ๋อโอเคมาลองดูก็ได้
นี่เนี่ยเบื้องในมันนะ เห็นบอกไม่มีมีไข่มันนะไข่นี่ว่า
ไข่นี่ โหไข่เยอะนะน่ะ
น่ะ
ไข่มันก็จะมันๆแหละ
เดี๋ยวเมื่อกี้กัดแตกโป๊ะเลย
อันนี้หายากใช่ไหมเนี่ยแมงแคงเนี่ยแพงด้วยใช่ไหม
อืมเอา
เอาใส่มาเลยหมดเลยป่ะ เอาป่นๆเลยฮะ
เนียน
แต่ดูน่าจะแซ่บแล้วเนี่ย เหมือนแมงสาบอยู่นะ
เออ <laughs> ขายแมงสาบเออเออ
แมงสาบเล็กอะ เอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลยไม่เป็นไร
ยังไม่ละเอียดเลยนะ
เออตำไปเถอะ
เป็นอะไร
ฮะ
พี่สำราญเป็นอะไร
เป็นไรอะ เหม็นเหรอไม่ลอย
แสบแสบลิ้น
ทำไมอ่ะ
<laughs> ว่าแล้วโดนเยี่ยวมาใช่ไหม
เอ้าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เจ็บมือ เดี๋ยวมันแล้วแต่ตัววะ
เมื่อกี้บีบมันค่อยๆออกไม่ค่อยนี่แล้วมั้ง
แค่กินยังแสบลิ้นเลยเหรอ
อืม
แล้วแดกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าเครื่องเคียงอาจจะไม่นี่ก็ได้
เออ โอ้โหเหี้ยอันตรายเนาะ
อีไม่เป็นไรหรอกน้อง
<laughs>
มันไม่อันตรายหรอกน้อง
เราชอบอันตรายใช่ไหม
อืม ชอบผาดโผน
แป๊บหนึ่งสักพัก
ชอบชอบไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมักวะ
หมายถึงอะไร
เนี่ยเทสแนวเนี่ย
ยังไม่เคยกินนะแต่ผมว่าน่าจะกินได้อยู่
อืม
เพราะอย่างน้อยมันก็สุกนะ
อืมคันให้ใส่ชีวิตมดมือมดเดือนแบบแนวนี้แบบทำกินเองแนวนี้นะโอเคปะ
ทำกินเอง
เอออย่างแบบเนี้ยอยากกินยังก็เฮ็ดกินเองอันนี้แบบ
มันไม่ทันกิน
เอาวะ
หิว บางทีหิวหิวหิวมากๆไม่ทันนะ
<laughs> เอาเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องเฮ็ดก่อนแล้วเนาะเออซะว่า
โอ้ไม่ทัน
เฮาสิหิวประมาณสิบเอ็ดโมงสิจะกินข้าวเที่ยงบ่เฮาก็ต้องเฮ็ดตั้งแต่สิบโมงแล้วเนี่ยเออเออ
อ๋อ สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ ไม่เอา
เอา
เจียวเจียวไข่ได้กินเลย
เอา โอ้ยเฮ็ดงานก่อสร้างบ่ได้ดอกขนาดนี้
มันช้านะเนี่ยกว่าจะได้กินเนี่ยดูดิ
อ๋อมันก็
กว่าจะทำพริกตำอะไรช้า
เอานี่แหละมันอันวิถีชีวิตของคนอีสานเนี่ยแหละเออ
อ่าอ่าอ่าเขาไม่รีบนี่ใช่ปะล่ะถ้าอยู่ถ้าอยู่บ้านอยู่ทุ่งนาเขาไม่รีบอีก
มัน เออมันก็
เออ
มันมันต้องต้องเฮ็ดกินแน่มันมันต้องเฮ็ดกินเองสิไปหาซื้อเขากินมันก็บ่ได้บ่ล่ะมันก็ต้องเฮ็ดมันก็ใช้เวลานิดนึง
อ่า อยู่กลางทุ่งนาไม่มีอะไรให้ซื้อกินหรอก
บ่มีแล้ว
เคยแบบหิวมากๆนะ
อืม
ตีหนึ่งเที่ยงคืนอ่ะ
อืม
ต้มมาม่ามาหิวๆเลยนะ
อืม
สองซองโปะไข่ดาว
อืม
โหกำลังจะกินเลยอ่ะ
แล้ว
ทำหกลงพื้นหมดเลย
<laughs> อันนี้จริงหรือตลก
เสียใจจะร้องไห้เลยอ่ะ
ที่ไหน
ที่บ้านสมัยก่อนเป็นเด็ก
เอาเหรอ
ก็เลยลงไปกินกับพื้นเลย
เหรอ
กินตรงนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
โมโหร้องไห้
เฮ้ย ตลกวะเนี่ย
เจ็บใจตัวเอง
ตลกวะเนี่ย
เจ็บใจมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเ
เจ็บใจแบบ
ดี๋ยวเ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 ดี๋ยว
พูดแล้วขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 ทิศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันเจ็บใจจริงนะแบบหิวหิวอะ
เฮ้ย
แบบหิวมากๆอะต้องเข้าใจแล้วมันหกอะ
เออเออเออ
ลงไปซดน้ำกับพื้นเลยอะ
เออ
อย่างนี้เลยอะ
เหรอ
กินทั้งน้ำแกงอะ
อันนี้ตลกใช่ไหม
ไม่ตลก
เหรอ
กินทั้งน้ำตาทั้งน้ำแกง
และตตทำไมถึงถึงมันถึงหกอะตอนนั้นอะ
เออนั่นดิจำไม่ได้ว่าทำไมถึงหกแต่หกตอนถึงแล้วด้วยนะ
เหรอ
นี่เก้าอี้นี่โต๊ะ
อ่าอ่า
หกตรงเนี้ย
เหรอ
เออ
หกใส่โต๊ะเลยหรือลงพื้น
หก หกหกหกตรงเก้าอี้เลย
อ่า
เนี่ยเก้าอี้นั่งอยู่เนี่ยหกตรงนี้เลย
อ่า ก็เลยกินมันงี้นี่แหละ
เออลงไปกินเลยซดน้ำด้วย
เออ เออแล้วตอนแล้วตอนนั้นทำไมไม่ไม่ฆ่าตัวเองทิ้งซะ
ไม่สนใจแล้ว มัน
เดี๋ยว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 
คิดไม่ทัน คิดไม่ทัน โมโหมาก โมโหตัวเองมากบัง
อะไรอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำตัวเป้งไม่เป้ง
โอ้โห
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยสุดยอดจริง
ป่นแมงแคง
กินไม่ได้ครับ
บังไม่น่ากินแมลงได้
ทำทำไมอ่ะ เนี่ย เรามัน
บังไม่กินบังไม่กิน
ทำไมอ่ะ
ต้องทอด
บังจะกินเฉพาะเมียน้อย
ใช่ครับ
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยครับ
<laughs>
กินเฉพาะตัวที่มันอวบๆเป็นไหม
อ๋อ
แมลงนะแมลง
อ๋อ
เน้นนมใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าในตัวมีนมกินแล้ว
ไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มี
เอาแมงแคงก็ไม่มีนมเหรอ
ไม่มีไม่มี มีแต่ไข่
อ๋อ อ๋อ
อืม
มันต้องเรียกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องเละๆหน่อย
ทำไมไม่เอาไปปั่นเลยวะ
เออเนาะ
เนาะ
เออไม่คิดไม่ได้ปะเออเนาะหามหามหามซื้อคนเดียวให้แน่ อันบ้องใดก็ได้หาซื้อได้ขนาด ก็สั่นก็ซื้อเบียร์มันก็ได้
แค่มันไปซื้อ
ซอยที่เขาขายไก่ย่างอ่ะ มันต้องมีข้าวเหนียวขายดิเขามีไก่ย่างขาย
อ๋อไอร้านหน้าปากซอยเหรอไม่รู้ว่ะ
ซื้อไก่ย่างเขามานำ
ซื้อไก่ย่างมาด้วยกูได้กินแค่ไก่ย่างเลยได้ไม่ต้องกินนี่หรอก
<laughs>
สมัยก่อนอยู่บ้านนอกร้อนไหม
ร้อนไหมแต่ก่อนก็ร้อนก็ปกตินะ
คือเราเอางี้อะเราไม่เคยชินกับแอร์ใช่ปะล่ะเราไม่เคยโดนแอร์ใช่ไหมเราเลยไม่รู้ว่าเย็นเป็นยังไงใช่ไหม
โอ้จะไปเอาแอร์ที่ไหนสมัยก่อนเออ
ใช่ปะล่ะ เพราะคนอยู่ปกติอะมันทนได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าไม่เอาความสบายไปยัดเยียดอะ
อืม
เพราะคนอยู่ปกติก็อยู่อย่างนี้มาตลอดเนาะเราไม่รู้ว่าเย็นเป็นยังไงสบายเป็นยังไงใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเราไม่เคยสบายมาก่อนอ่ะเราก็ไม่รู้จักหรอกลำบากอ่ะมันก็คือวิถีชีวิตของเราอ่ะ
อืม ใช่
แต่สมมติพี่เคยไปสบายมาก่อนอ่ะแล้วพี่กลับมาอยู่เงี้ยพี่ก็ไม่ใช่ลำบาก
อืม
ใช่ปะล่ะเพราะพี่สบายจนชิน
อืม ใช่
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ถึงร้อนแล้วก็ทนได้เพราะมันประจำปกติอยู่แล้ว
ใช่
เราไม่เคยโดนแอร์เราไม่เคยนอนแอร์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ต้องตำให้ละเอียดเพราะว่ามันมันเป็นโตแกมันเพราะว่าปีกมันแบบแข็ง
โอ้มันละเอียดหมดแล้วเนี่ย
ย่างย่างโอ้ดิเขาย่ำลงไปย่ำบ่ดีนี่
จริงเหรอ ตำแขว
ว้ายตำปากแตกแล้วปากสีอีกแล้ว
อืม
ส่วนมากก็ <laughs> ส่วนมากก็ไปโดดน้ำลงคลองลงลงคลองเพราะมันจะมีคลองคลองอยู่แต่ก่อนแถวแถวบ้านนอกจะมีคลองแล้วก็ไปเล่นน้ำอะไรภาษาภาษาเด็กนะพอ
เออ อืม เล่นกับควายกับอะไรเงี้ยนะอืม
ใช่เล่นกับควายกับวัวเนี่ยเพราะว่าไม่มีคนเล่นไม่มีเพื่อนเล่นมัน
ทำอะไรแล้วภูมิใจที่สุดในตัวเองที่สุดภูมิใจในชีวิตเลยในชีวิตเราเนี่ยและ
แต่ก่อนนะแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะนะ
ทุกวันนี้เลยอะไรที่ทำแล้วแบบเฮี้ยภูมิใจว่ะเป็นเราเราได้เลยว่า
ทำอะไรแล้ว
คือแบบเฮี้ยแม่งภูมิใจมากเลยว่ะทำมันเนี้ยมา
ภูมิใจ ภูมิใจจริง
สมมติบอกกูกินเหล้าทุกวันแล้วกูภูมิใจอะไรเงี้ยสมมติอะเอามาเรื่อง
จริงๆแล้วโอ้ผมจริงๆนะคือผมไม่มี moment อันนั้นนะที่ว่าเฮ้ย
เหรอไม่เคยภูมิใจเลย
กูทำนี่อุ้ยสำเร็จโอ้ยเออสุดยอดเลยไม่มี moment นั้นนะ
เป็นคนได้ไงเนี่ย
ก็ถึงว่าไงเพราะส่วนมากก็คือแบบเออทำอันนี้ทำได้ก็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 คือทำได้ก็ก็ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้
<laughs> ถ้าเยียวภูมิใจก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้พ่อให้แม่เขา
อ๋อ อ๋อ
เออ
เหรอ
เรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งพ่อแม่ที่ฝากฝากหวังไว้เออ
อ๋อ อ๋ อ
พ่อแม่ก็ดีใจเห็นไหมเนี่ยภูมิใจ
อืม อืม
เห็นไหม
ส่วนมากก็
ไม่ภูมิใจเลยชีวิต
ภูมิภูมิใจที่ว่าเกิดมาแล้วตัวเองมีงานทำมากกว่า
เอาแค่มีชีวิตรอดทุกวันนี้ก็ภูมิใจใช่ไหม
อ่ามีมีงานทำหาเงินได้หาเงินเลี้ยงชีพได้คืออันนี้อันนี้เออนี่แบบ
แค่นี้ก็ภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจแล้วคือแบบเราไม่ต้องไป ไปนั่งแบมือขอใครเราแบบยังมีอ่า
อืมอืม
สองมือสองขาอ๋อโอเคโอเค
ตามตามตามด้วยตามด้วย
โอ้ใช่
<laughs>
โอ้ย
อ๋อแค่มีชีวิตอยู่ก็ภูมิใจแล้วเออ
อ่าใช่ใช่มีแรงทำงานอ่า
เออเออ
หาแรงทำงานหาหาเงินได้ก็โอเคก็ภูมิใจแล้วตอนเนี้ย
อ๋อแค่ไม่ต้องขอใครกิน
ถูกต้องครับผม
แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วอืม
ใช่ใช่ก็ทำมันจะทำไม่ไหวเมื่อไหร่ก็ก็เนี่ยแหละมาปูเสือในนอนอยู่นี่แหละ
ก็นอนไปผมก็อยู่ข้างบนผมก็ไม่มาหาพี่หรอก
ใช่เนี่ย กูจะเข้าไปห้องต่อให้กูคานกูก็จะคานขึ้นไปกูจะไม่ยอม
<laughs> คานมาดิถีบเงี้ย
กูจะคานกูก็ดูดิมึงจะใจไม้ใช้รายกรรมกับกูขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเดี๋ยวดูแล้วกัน
เออดูดิมึงอ่ะมึงถ้ามึงทำได้มึงก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนเลยโอ้มึงมันบาป
<laughs> บาป
มึงก็บาป
บาปอยู่แล้วบาปอยู่แล้ว
มึงก็บาปเลย
บาปอยู่แล้ว
เนี่ยมึงอ่ะ
อืม
เอา
อ่ะ
อืม
อันนี้เคยทำไหมเนี่ยหรือมั่ว
ดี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 นะดีดีนะ
ไม่อันนี้เคยทำไหมเนี่ยหรือมั่วเอาสูตรฮะ
เฮ้ย ก็ภาษาตามปนเหรอเว้ย
โอเคโอเคป่นนะทำบ่อยกินใช่ไหม
เนี่ย
ทำกินบ่อยทำบ่อยกินอะไร
อืม
เฮ้ยนี่ต้องใส่เลย
เฮ้ย
นี่ไม่ได้เลยต้องใส่เลยต้องใส่เยอะๆเลย
<laughs> มึงอีกแล้วเหรอ
มีมีแค่สองเหรอ
มึงใส่ลายโอ้มึงใส่มันสมหลายมันจะกินบ่ได้
มันต้องส้มไว้ก่อนทุกอย่างอะ
มึงบ่แม่นน้องมึงบ่แม่น
แค่เปรี้ยวทุกอย่างก็อร่อย
บ่บ่บ่
อาหารไทยเปรี้ยวนำเว้ย
บ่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 แม่ใส่น้ำปลาป่ะ
ใส่ดิ
ใส่น้ำปลาจะน้อยไม่ใช่เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ
มันจะได้หอมครบรส
อืม อ๋อ
คุณเคยตำบักอึปะ
ตำบักอึ
มาอึมาอึเหรอ
ตำบักอึบักอึไม่เคยตำพ่อ
อะไร
บักอึ
คุณไม่เคยกินตำบักอึอ่ะ
เฮ้อ
แล้วคุณรู้จักบักบักอึอ่ะ
บักอึ
เออ
รู้รู้บักอึ
อ่าแล้วทำไมเขาไม่เอามาตำกันล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันป๋า
โอ้โห
ป๋าเคยตำกินเหรอ
โอ้โห เหมือนกินอะไรรู้ป่ะ
อะ กินมัน
ไอเนี่ย พี่ซื้อเมล็ดไอซองเมล็ดทางทางตะวันใช่ไหม
ทาน ทานตะวัน
ทางตะวันอ่ะ
ไม่ ทานตะวัน
ทานตะวันอ่ะตามมือก็ได้ที่มันแข็งแข็งใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า
แกะแล้วไม่ต้องไม่ต้องกินเมล็ดข้างในนะกินแต่เปลือกเลยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เหมือนเอาเปลือกมาตำกินอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่แข็งไม่หายเลย
ไหน ไหน อ๋อให้แซ่บ
<laughs> เหมือนไหม <laughs> เหมือนแดกเปลือกเมล็ดทานตะวันอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่มันแซ่บนะแต่เหมือนแดกเปลือกเมล็ดทานตะวันอ่ะ
ครับ อืมเพราะว่าเปลือกมันแข็งมันเป็นโตแกของมันไง
อะไรเนี่ย
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกว่าต้องตำให้มันละเอียดต้องมาตำมันแรง
อะไรเนี่ย
อย่างที่โอบอกอ่ะเอาเปลือกเอาเม็ดทิ้งเอาเอาเนื้อทิ้งเอาเปลือกมาทำ
<laughs> นี่มันแดกเปลือก
กินได้เพราะว่าขั้นเท้าเอาเปลือกมันออกปุ๊บมันสิ วิตามินบ่มีแล้ว
โอ้โหแต่เหม็นเหี้ยเลย
มันเหมือนอย่างที่โอว่าจริงๆอ่ะแล้วคุณจะกินได้ไงอ่ะ
ใช่ไหม
ได้
อือหือตายแล้ว
นี่แหละ
ชัดๆเลยอ่ะ
นี่แหละ
แข็งมากเลยนะ
ก็ยังว่าวิตามิน
แข็ง
เนอะ
เออ
<laughs> ทำอะไรให้กูกินอ่ะ
เออ
แต่รสชาติมันก็ดีแหละแต่ว่าไอ้
อืม
texture มันไม่ได้เลยไม่ใช่เลย
มันไอเนี้ย ก็คือหมายความว่าตำบุกเค็มอ่ะ
อืม
เออ
แข็งมาก
ตำทั้งเปลือกเลยอ่ะ
อืม
โอ้แข็งมากเลย
แล้วก็เคี้ยวกันอยู่นั่นอ่ะ
ใช่
แข็งโคตรเลย
อืมก็โอเคอร่อยดิ
อร่อย
อร่อยด้วย
อืม
บอกว่าคันเอาเปลือกออกมันหมดเลยนะหมด
เหรอ
หมดเลย
อืม
เอามามาเทใส่ชามชามเราอยู่ไหนอ่ะ
ได้ได้ได้
อืม
อ่ะแซ่บ
ปีหนึ่งหากินได้เทื่อหนึ่ง
แซ่บก็แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาแอมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อป่นแมงแคงคอ เอาน้องสิอะไร
โอ้ยมันกินยังไงมาแข็งวะ
พอพอถึง
แต่มันอร่อยนะรสชาติแต่มันปรุงมาอร่อย
อันนี้มันเป็นโตแกของมัน มันก็ต้องแข็ง
เนี่ยปีกมันแน่เลยเนี่ยแข็งๆเนี่ยเปลือกมันอะ
อืม แต่ว่า หึ ตรงเอิกมันเนี่ยตรงโตมันก็แข็ง อืม แต่ว่า อันนี้มันมัน มันสีผฉุนคือคืออ่านจังตัวอ่อนนั่น
อืมอืม
ตัวอ่อนป๋า
เนี่ยเคี้ยวตั้งนานไม่ขาดเลยอะ
ป๋าว่าไงเอาไง
แต่พอมีข้าวแล้วดีหน่อยนะ
ผมผม
เนี่ยฝีมือใช้ได้อะผมผมผมยอมรับว่าผมไม่ใช่คออาหารพวกนี้นะแต่ชิมเข้าไปแล้วโอเคนะ
อ่าฮะ อืม
อืมรสชาติใช้ได้
หรอ
อย่างเมื่อวานเนี่ย
ถ้ามันไม่แข็งอ่ะอร่อยนะ
เออ ใช้ได้ใช้ได้
แซ่บ
อืมแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บหลาย
อืม อะไรกันเลยทีเดียวเชียว
<laughs> นี่ส้มตำกินได้สุดอะ
อ๋อ เอาอะไรเอาเอาอะไรไหม
ไม่เอาละ
ไม่ส้มตำอะไรปะ
ไม่เอาละ
อ๋อ
อะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น เอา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 
ป้าพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสีร่างสรรค์เมนูที่ว่าน้องโอชอบ มาให้น้องโอกิน
ยัง ยังไม่ค่อยถูกใจเลยนะ
อ่ะเดี๋ยว บอก ให้น้องโอบอกเลยพี่ไอ้เอาอันนี้มาให้กินเนี่ยอันนั้นมาให้กินเนี่ยเออให้น้องเออให้ให้น้องเลยเอ้ยมาเลยเดี๋ยวพี่สิไปหามา
เดี๋ยวลองดู อีสานอีสาน เดี๋ยวต้อง request ดู
เออ เออ จังสิถือใจน้องโอ
ใช่ใช่เดี๋ยวลอง request ก่อน
มาพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็ไม่มีอย่างไรฝากไว้ที่เก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ วู้ฮู้โคตรมักเด้อ